ครับผมท่านผู้ชม อุ้ยเฮียนครับผีคุณยายครับผม มาครั้งแรกมาสองคนย่างก็ไปบอกพ่อเคนทั้งบ้าน653 653 653 653อุ้ยเว้ายังสั่นละเว้าย้ำอยู่4ครั้งเลยครับผมท่านผู้ชม โดยที่พ่อเคนบ่ได้ถามได้ว่ามาหยัง แต่ว่าเพิ่นบอกมาเอง แต่ว่ามื้อนี้ได้ยินข่าวว่ามาอีกครับผมมาอีกแล้ว เฮียนแห้ง มาอีกแล้วครับผมเพิ่นว่า มื้อนั้นบอกตั้งแต่เลข653บอกแต่เลข3ตัวลืมเลข2ตัวเพิ่นว่า โอ้ยเนาะเฮ้ยดีคักแต่ครับผมเฮียนแบบนี้ก็พอให้เฮียนอยู่ได้เนาะบอกทั้ง3ตัว2ตัวไหมครับผมท่านผู้ชมเนาะอ่ะก่อนอื่นจะไปชมคลิปนี้กะกราบทักทายสบายดีเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน ขอบคุณหลายๆครับท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามในช่องสตาร์ด้า channel เนาะครับผมเนาะ บัดเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันครับว่า ผีคุณยายมากครั้งนี้ มาบอกเลข2ตัวสิเป็นเลขตัวใดชุดใดที่ถูกอกถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องหรือบ่หรือว่าจะมาเพิ่มเติมเลข3ตัวต้องไปฟังจากปากพ่อเคนเองเนาะครับผมเนาะแต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะสวัสดีครับพ่อเคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อเคนสวัสดีครับ
ผู้ใดก็พ่อมาเมื่อคืนนี่
นี่
เมื่อคืนนี่แม่นบ่
เออ
เมื่อคืนหมาดๆเลย
เอาเงินมาให้5 บาท
เพิ่นเอาเงินมาให้5 บาท
5 บาทค่าที่เสียด
ผู้ใดล่ะ
นี่ยิ่ง
มาจะคนบัดนี้
มาผู้เดียว
โอ้บัดนี้มาผู้เดียวบ่
มาผู้เดียว
แต่ก่อนน่ะมาสองคน เพิ่นเอามาเฮ็ดหยังก็พอเงิน5 บาท
5 บาทเพิ่นเอามาค่าที่เสียด
สีเสียด แสดงว่าเพิ่นซื้อสีเสียดนำพ่อเคนบ่ครับ
พ่อเคนเป็นคนเคี่ยวหมากซั่นบ่
โอ้ บ่ได้เกี่ยว
<laughs> มาสิมาสิเสียนะพ่อเคนซั่น
เพิ่นมาซื้อที่เสียด
ในผู้ความฝันเนาะ
มาจากในความฝัน
ครับ
เพราะว่าที่เสียดอยู่หั่นก็มีที่เสียดแห้ง <laughs> แต่ว่าเอาไว้
โอ้อยู่เทิงบ้านนี่ก็มีสีเสียดดีๆว้ายเพิ่นมาเห็นแล้วซั่นเนาะบ่าว
มีอยู่
ครับแม่น
แต้มเนาะแล้วเพิ่นมาดูเพิ่นมาเห็นแล้วซั่น
โอ้ยเพิ่นมาเห็นแล้วล่ะซั่นน่ะ
โอ้ยก็ย้อนเพิ่นมาซื้อสีเสียดนำพ่อเคน
ครับ
มีหลายบ่พ่ออยู่เทิงหั่น
บ่
แน่พ่อบ่เกี่ยวหมากเป็นหยังพ่อเงื้อมีสีเสียด
มีเสียดสำนีเอามาถึงใบ
โอ้มาถิ่มไว้
ที่ใบไม่เจ้าเท่านี้
เพิ่นก็สิฮู้แหล้วเนาะเพิ่นเลยมาขอซื้อนำเนาะ
<laughs>
<laughs> มาผู้เดียว
มาผู้เดียวเพิ่น
ขึ้นไปหาพ่อเคนเลย เอาเงินให้5 บาท เอาเว้าเบิ่งพ่อเอาเว้าสู่ FC เพิ่นฟังแหน่
อันเพิ่นเอาเงินมาให้5 บาทค่าที่เสียกีบหนึ่ง
ครับ ครับ
บาทเพิ่นเอามาให้แล้วเพิ่นว่ามันที่เสียเป็นเบิดเดาถึงเอาอีก
อืม
มีแบบว่าอัน
ครับ
มีอยู่นี่ก็เอานี่เป้ามันสิมีว่าคำหนึ่งว่าสั่น
ครับ
เกี่ยวคำหนึ่งพอได้เกี่ยวเพิ่นว่าจังซี่
เป็นคนหนุ่มคนเฒ่าพ่อ
คนที่อายุอัน50 ปี
50 ปี
นี่ละ
ครับ50 ปี
แต่ว่าเอาเงินซื้อน้ำพ่อเคนนั่น5 บาท พ่อเคนก็ได้เอาน้ำเพิ่นบ่ละเงิน5 บาท
5 บาทเพิ่นมาให้5 บาทเงินเหรียญบ่ใหญ่เหรียญ5 บาทเนาะ เอาบ่เอาบ่เอาเพิ่นเอา
เพิ่นว่า
เพิ่นฟังมาบ่เอาเอากำเอา
พ่อเคนก็กำเอาเลยแม่นบ่ครับ
กำเอา
บัดนี้ พ่อเคนสิตีเป็นเลขตัวใดคือมีหาตัวเดียวบัด บอก FC หน่อยครับ
มันก็มีหาตัวเดียวอีกจังได้ เพิ่นก็
คัน
เอาตัวใดใส่บัดนี้
มันกำ
กำนี่มันคัน 50มันออกสิว่า50อยู่เนาะบ่าวแต้มเนาะ
ก็
เนาะแม่นอยู่ครับ
ว่าเงิน5บาทกับกำ
5 บาทเนาะ
ศูนย์มันสิออก
มันก็เป็นเลข0 แม่นบ่ล่ะ
ครับครับ
มันสิมาออก05ก็บ่อยู่อย่างเดียว
ครับ
ออก05ก็ได้เด้เนาะบ่เนาะ
ก็ได้คือกันครับมันก็บ่
ออก 05 ก็ได้เด้
มันก็เคยออกมาแล้วเนาะตัวเก่า
แต่ว่าอย่าลืมว่าคำว่ากำเด้
แม่นอยู่ครับเนาะกำก็กำ
กำนี่เก้า
ครับ
เป็น 95ก็ได้9559
เก้า
เออแม่นๆครับ กำก็เก้า
แม่น9559
ครับ
เก้าเก้าห้ากับแม่นแล้วแต่
แต่ว่าพอเคนนี่มัก05ติครับ
เป็นจังซั่นแหละ
โอ้ครับ
แล้วแต่เนาะ
ครับ
เนาะ อันบ่าวแต้มแล้วแต่ไผสิชื่นชอบเนาะแต่พอเที่ยงคันให้พอเที่ยงว่านี่มัน50ออกแล้วพอเที่ยงก็สิว่าเป็น95แล้ว9559แล้วเพราะว่าเอามือกำเนาะ
ครับ
บ่แม่นว่าหับเอาจังซี่เนาะคันหับเป็นมือหับจังซี่ก็เพราะว่าอยู่อันนี้กำเลยได้มาก็กำเลย
ครับ ครับ กำเลยครับ
ก็ซ้ำว่าเก้าอยู่กับหาแม่นบ่ล่ะเนาะ
ครับ
กำกับเก้า
แม่นอยู่บัดนี้ ผู้หญิงนี่อายุ50ปีมันก็5อีกเด้บาดนี้พ่อมันก็เข้ากันแล้วเดะน่ะ5 59 95นี่แหละเนาะ
พอเคนนี่ก็คนอายุหลายคือกันก็เป็นเก่าใดคือกันเห็นบ่แม่ยิ่งกันอายุประมาณ50ปี
ครับ
พอเคนก็ อายุหลายแล้วก็จะเป็นเก้าหาคือเก่าเป็นบ่ล่ะเนาะ
ครับแม่น บ่พลาดหรอกครับพ่อเคนงวดนี้เนาะ
แต่ใส่คักเนาะ
ค่ะ
เอางวดอันนั้นเด้ที่ว่าผีผู้เฒ่ามาสองคนเพิ่นมาจังไดก็พอผีผู้เฒ่าแม่ยิ่งสองคน
เป็น นี่ทำให้ยิ่งสองคนเพิ่นก็ขึ้นมาเถียง เขานั่งพุทธมาเพิ่นก็ นั่งอยู่วันเพิ่นสิเว้าเองเพิ่นก็ว่า653 653 653ย้ำอยู่จังซั่น
บ่ ย้ำอยู่จังซั่น
สามสี่อย่าง
653 653 653 653 4ครั้ง โดยที่พ่อเคนนี่บ่ได้ถามเลย
บ่ได้ถาม
บ่ได้ว่ามาหยังก็บ่ได้ถาม
บ่ โอ้ยบ่ได้ถามบ่เคยถามเพิ่น
เพิ่นก็บ่ได้ว่าเอาเลขมาให้พ่อเคนเพิ่นก็บ่ว่าแต่ว่าเพิ่นนั่นบอกแต่ตัวเลขขึ้นมาซื่อๆอ๋อครับผมนี่อันเป็นคลิปแรกที่พ่อเที่ยงมาเอาเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะ
ว่าจะมาเองเพิ่น พวกเพิ่
653
นเคยมาอันเพิ่นมาบอกโลดนั่นสองคนเพิ่นนั่น
แม่นแม่นบ่พอ
เพิ่นเคยมาบอก
เอาเนาะครับผมเนาะเดี๋ยว พอเที่ยงจะให้แอดมินของเฮาเขียนใส่กระดาษให้พี่น้องได้แคปหน้าจอได้เบิ่งเนาะครับผมเนาะให้พ่อเคนเพิ่นยกให้พี่น้องได้แคปหน้าจอเบิ่งเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขนำแอดมินของท่านผู้ชมตัวเลขของพ่อเคนประจำของงวดวันที่16สิงหาคม2568เนาะครับผมเนาะ 2568 ที่พ่อเทืองมาเอากับบ่าวแต้มครับผมตั้งแต่พุ่นครับผม เพิ่นบอกมา 653 653 เพิ่นจะบอกย้ำอยู่4ครั้งครับผม แต่ว่าคลิปนี้เพิ่นเอาเงินมาซื้อสีเสียดน้ำพ่อเคนเงิน5 บาทป้อนใส่มือพ่อเคนพ่อเคนว่าบ่เอาบ่เพิ่นก็ป้อนใส่พ่อเคนได้แล้วเพิ่นก็กำไว้เลยพ่อเที่ยงว่ากำนี่ก็บ่เป็นหยังล่ะมันต้องเป็นเก้าอย่างเดียวล่ะ95ครับผม แต่พ่อเคนว่าเงิน5 บาทกับกำปั้นมันนี่เป็น05บ่055 050มันก็ออกไปแล้วเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าพ่อเคนว่าห่วยมันเป็น05ก็ได้ได้ว่าซั่นหรือว่าท่านใดจะกลับกันก็บ่ว่าเด้อครับผม5005 9559จังซี่เนาะครับผมเนาะ แต่ว่าคำเบิ่งดีๆ95นี่มันก็ไปตรงกับเลข653ได้ถ้าตัดออกอ่ะจังได๋ก็ซ่างเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะมักตัวใดชอบตัวใดก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งครับผมเงินในกระเป๋าของท่านอย่าให้ผู้คนอื่นตั๋วใดเด้อครับผมเด้อมักค่อยลงทุนเฮาบ่มักเฮาก็บ่เอาครับผมเบิ่งเพื่อสนุกสนานเนาะแต่ว่าพอเคนนี่ถ้าฝันละแม่นได้ครับผมงวดที่ผ่านมาคือกันมาเอาคลิปเดียว51 52เข้าตรงเป๊ะเลย คลิปนี้คือกันครับผมงวดนี้คือกัน653 9505ท่านใดซื้อไว้ขอให้ถึงทั้ง3ตัวทั้ง2ตัวเนาะครับผมเนาะได้มีเงินมีค้ำกันสู่ผู้สู่คนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า แต่ว่าก่อนจากกันคือเก่าครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของซอยค้าซอยขาย สีผึ้งน้องช้างผู้ใดอยากได้ไปซอยค้าซอยขายไปฟังรายละเอียดจากปากปู่ได้เลยครับผมขอบคุณหลายๆครับพ่อขอบคุณหลายๆครับ
สีเผิงน้องช้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องช้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปู่ปู่ให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมี FC เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปู่ได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องช้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี้หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องช้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปราสาก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้งาสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณอยู่ในโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน
อืม
นี่ มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนนั้น <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิได้108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คือจังที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ รัตนบลคือปู่รอดทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา